สวัสดีปีใหม่ค่ะ คลิปนี้ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ เป็นของคนเกิดราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีพิจิก การงานของคุณนะคะ หยิบมาไพ่ใบแรกคือราชินีถือไม้เท้า กิจการค้าขายในช่วงนี้นะคะ จะกลับมาคึกคักค่ะ หลังจากที่ผ่านมาผลตอบแทนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ หรือมีการแข่งขันขับเคี่ยวทางด้าน การชิงไหวชิงพริบหรือมีเรื่องของคู่แข่งมากมายเกิดขึ้น แต่คุณก็ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นได้ ยอดขายก็เข้ามาดีค่ะ แม้แต่คนที่ทำงานในองค์กรก็เช่นเดียวกันนะคะ ความทุ่มเทของคุณผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นผลงานเห็นสิ่งที่คุณทุ่มเทก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน ปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้สูงขึ้น ใครที่สมัครงานไว้จะมีโอกาสได้รับข่าวดีด้วยเช่นกัน ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่เก้าไม้เท้า ใครที่ทำกิจการอยู่นะคะ คุณอาจจะมีโครงการอื่นๆมากมายที่อยากจะทำ แต่ช่วงนี้คุณก็กังวลใจเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการบริหารจัดการหรือเงินทุนที่จะลงทุนก็ชะลอไว้ก่อนได้นะคะ ใครที่ทำงานในองค์กรในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับภารกิจที่ได้รับ บางคนก็มองว่างานมันเพิ่มขึ้นนะ ถึงแม้ว่าตำแหน่งจะดูก้าวหน้าหรือได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่โปรโมท แต่ก็มันก็ทำให้คุณเหนื่อยใจ โดยเฉพาะเหนื่อยใจเรื่องของบริวารนะคะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการเซตทีมงานใหม่ หรือเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ปรับเปลี่ยนระบบในองค์กรก็จะสร้างความรู้สึกว่าวุ่นวายใจบ้าง เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นตามลำดับค่ะ ไพ่แปดดาบภาพรวมของชาวราศีพิจิกในด้านของการงาน ถึงแม้ว่าการงานของคุณจะมีความโดดเด่น มีชื่อเสียง เจ้านายมีความเมตตา แต่ก็อยู่ในช่วงของกระแสของคลื่นใต้น้ำ กระแสของการแข่งขัน ทั้งตัวคุณและคนรอบข้าง การลงทุนบางอย่างถ้าหากคุณรู้สึกว่าเมื่อลงทุนไปแล้วผลตอบแทนมันไม่ค่อยจะตรงตามที่คุณต้องการ เป็นช่วงที่คุณจะต้องพิจารณา หรือแม้แต่มีคนมาชักชวนให้คุณช่วยลงทุน หรือจะลงทุนแล้วให้คนอื่นดูแลแทน ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น เพราะมันจะทำให้การเงินของคุณสะดุดติดขัดได้ เงินทองไม่เข้าใครออกใคร แต่สิ่งที่คุณจะทำได้เป็นเรื่องของการทำงานคนเดียว ทำอะไรที่ตัวเองชำนาญ ไม่ต้องไปกังวลใจว่าคุณจะทำไม่ได้ หรือแม้แต่งานในองค์กรถึงแม้จะมีปัญหา มีคนพยายามตำหนิวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคุณ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าผู้ใหญ่จะไม่สนับสนุน มันเป็นเรื่องของระบบเรื่องของคนที่กลัวคุณจะได้ดิบได้ดี มันก็ต้องฝ่าฟันปัญหาตรงนี้ไปก่อน อนาคตข้างหน้าของชาวราศีพิจิก มีแนวโน้มที่จะเติบโตในธุรกิจในหน้าที่การงาน แต่เป็นช่วงของการรอโอกาสดีๆ การดูความผันผวน การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ หรือทิศทางเศรษฐกิจก่อนที่จะลงทุน จะทำให้คุณไม่พลาดในผลตอบแทน ทำให้คุณมีแนวทางในการทำงานมากขึ้น มีหนทางไปมากขึ้นค่ะ มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกค่ะ ถึงแม้การงานจะเหนื่อยนะสาหัส แต่การเงินของคุณก็ยังมั่นคง คุณมีรายได้เข้ามาจากเรื่องของ การทุ่มเทการทำงาน แล้วก็เรื่องของอาจจะมีรายได้เสริมอื่นๆนะคะ การเงินคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร หรือแม้แต่คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คุณก็จะมีผู้ใหญ่เมตตา มีคนประทัมค่ะใบที่สองไพ่เดอะมูนค่ะ แต่ก็ต้องระวังในช่วงนี้การเงินอาจจะต้องใช้จ่ายกระทันหัน อย่างเช่นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ขยับขยายหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ต้องดูเงื่อนไขให้ดีๆ ระวังจะแบบ งบประมาณบานปลาย หรือขัดแย้งกับผู้ที่มารับผิดชอบงานการก่อสร้างของคุณนะคะ การซื้อของก็อาจจะไม่ตรงปก แล้วก็ทำให้เกิดข้อพิพาทเกิดการวิวาทกันได้ หรือฟ้องร้องกันได้ค่ะค่ะไพ่เดอะมูนเขาเตือนค่ะว่าระวังเรื่องของการหยิบยืมเงินไปไม่ได้คืน แล้วก็มีเรื่องของฟ้องร้องกันเข้ามาอีกทำให้มิตรภาพดีๆขาดสะบั้นกันได้นะคะไพ่ใบที่สามไพ่เก้าดาบค่ะการเงินของคุณในช่วงนี้คือชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นคนที่มีเงินหมุนเวียนเข้ามาดี เริ่มอยากจะเก็บเงินก้อนใหญ่ เริ่มอยากจะวางแผนการใช้เงินอย่างจริงจัง เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าการเงินใช้จ่ายไปในทางที่แบบไปช่วยเหลือคนหรือการลงทุนอะไรที่ผิดพลาด กลัวจะเงินจะใช้จ่ายจะรั่วไหลเกินไปกว่านี้ไหม อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มาเตือนความรู้สึกของคุณเงินทองของคุณช่วงนี้จะหมุนเวียนเข้ามาดีขึ้นตามลำดับ จะลงทุนอะไรอย่าไปทุ่มเท เรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจ การให้ผลประโยชน์หรือการค้ำประกันมันอาจจะส่งผลให้เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งแล้วเอากระดูกมาแขวนคอนะคะ มาดูความรักของคนโสดค่ะ ไพ่ใบแรกไพ่หกเหรียญ คนโสดถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะทุ่มเทกับการทำงาน แต่คุณก็มีคนเข้ามาจีบมาชอบ ไพ่หกเหรียญก็ระวังไปเจอคนมีเจ้าของนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะในช่วงนี้คนโสดก็เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ตัวคุณเองอาจจะมีคนมาชอบ ถึงแม้จะโสดบ้างไม่โสดบ้าง แต่ตัวคุณเองก็เหมือนกับมีเซนส์นะคะว่าคนเนี้ยไม่น่าคบ แต่ตัวของคนโสดเองถ้ามองอีกภาพหนึ่งก็กลายเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเออคนนี้ก็ดี คนนี้ก็แนะนำให้รู้จักคนนู้นคนนี้ คือกลายเป็นว่าตอนนี้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะไปโฟกัสที่ใคร คือมีเพื่อนใหม่เข้ามามากมายแต่ใบที่สามค่ะไพ่พระฤาษีคนโสดจริงๆแล้วเนี่ย มองมองดูอ่ะเหมือนอารมณ์จะแบบเปลี่ยนแปลงง่ายค่ะ คือเวลาคนมาจีบก็จะรู้สึกเออชอบเออปลื้ม แต่พอคุยๆแล้วคนก็รู้สึกว่า ไม่ใช่อ่ะอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ก็ยังไม่ค่อยจะไปโฟกัสหรือไปทุ่มเทกับความรักครั้งนี้หรือความสัมพันธ์อะไรในช่วงนี้มากนัก ส่วนใหญ่จะแบบเป็นกัลยาณมิตรหรือมาคุยด้วยก็คุยอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะห่างหายไปก็เรื่องของคุณเรื่องของเธออย่างเงี้ยค่ะ คนโสดเขาก็ มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นค่ะ มาดูความรักของคนมีคู่กันค่ะ ไพ่ใบแรกไพ่สี่เหรียญ คนมีคู่จริงๆแล้วก็มีความรักใคร่กันดี แต่ด้วยอารมณ์ของคุณ และก็เรื่องของคนรักก็อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยที่จะหวานนะคะ ในช่วงนี้ก็คือเหมือนกับห่างเหินกันไปนิดนึง ไม่ว่าจะอาจจะมีภารกิจหน้าที่การงานเยอะก็เลยขาดความเอาใจใส่กันนะคะ ก็อาจจะมีงอนมีน้อยใจกันบ้าง ใบที่สองค่ะไพ่สี่ไม้เท้านะคะก็มีเกณฑ์นะคะว่าจะปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่หรือถ้าใคร รักกันมานานนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ ไม่ได้หวานแต่ก็ก็มี โครงการดีๆเกณฑ์ที่จะแบบ ขอแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะสร้างครอบครัวขอแต่งงานนะคะหรือถ้าใครแต่งงานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะคะจะได้ข่าวดีเรื่องมีทายาทปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่อีกหรือคนรักเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ก็เป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนช่วยเหลือครอบครัวนะคะใบที่สามไพ่สามเหรียญค่ะโดยภาพรวมแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หากมีปัญหาอะไรก็มักจะปรับความเข้าใจกันนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะมาดูเรื่องสุขภาพร่างกายกันบ้างค่ะไพ่ใบแรก The Magician อาจจะเกิดจากภารกิจหน้าที่การงานที่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะวุ่นวายไปหมดแล้วก็ปัญหาทั้งเรื่องของส่วนตัวเรื่องของที่ทำงานอีกการจัดการบริหารในสำนักงานก็มีเรื่องยุ่งๆก็ทำให้เครียดทำให้อารมณ์หงุดหงิดง่ายก็ลองหาเวลาพักผ่อนนะคะใบที่สองค่ะไพ่เด็กถือเหรียญก็ระวังเรื่องของอาหารการกินนะคะระวังเรื่องของการเดินทางไกลการใช้ยวดยานพาหนะค่ะแต่โดยภาพรวมนะคะถือว่าแข็งแรงดีค่ะสำหรับข้อเสนอแนะในคลิปนี้ของชาวราศีพิจิกหยิบมาเป็นอัศวินถือไม้เท้าค่ะในช่วงนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของบุคคลแต่คุณก็สามารถที่จะปรับตัวยืดหยุ่นผ่อนปลนได้เพราะความสำเร็จของคุณมาพร้อมกับอุปสรรคเสมอแต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจความก้าวหน้าไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะเอาใจช่วยชาวราศีพิจิกนะคะสู้ๆค่ะขอให้คุณโชคดีมั่งมีสีสุขค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปดูดวงกับอาจารย์ก้อยมาลินีนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ